เปิดกล่องนิทาน แล้วโดยเสียงเบาๆและออกเดินทาง สู่โลกที่แสนงดงามแห่งจินตนาการ
เกาะแห่งความร่วมมือ พี่หมีสวัสดีจ้ะเด็กๆ คืนนี้กล่องวิเศษของเรากำลังสั่นอีกแล้วนะ ดูเหมือนว่ามีภารกิจสำคัญรออยู่ กระต่ายน้อย ตื่นเต้นสุดๆเลย กล่องวิเศษจะพาเราไปที่ไหนกันนะ กล่องวิเศษเปิดออก คืนนี้ข้าจะพาเจ้าสู่เกาะแห่งความร่วมมือ ที่ซึ่งสัตว์ป่ากำลังเผชิญกับปัญหาครั้งใหญ่ และต้องการหัวใจที่ร่วมแรงร่วมใจกัน ทันใดนั้น แสงจากกล่องวิเศษ พาทั้งสองลอยล่องกลางสายลม ก่อนจะค่อยๆ ละลงสู่ผืนป่าสีเขียวชอุ่ม บนเกาะกลางทะเล ช้างใหญ่ น้ำเสียงหงุดหงิด โอ้ย สะพานไม้ที่เชื่อมระหว่างฝั่งใต้กับฝั่งเหนือ พังหมดเลย พวกเราขนของแล้วไปหาน้ำไม่ได้ ม้าน้ำตาล พูดด้วยน้ำเสียงเป็นกังวล พวกเราพยายามซ่อมแล้ว แต่ทำไม่ทัน ไม่มีใครยอมฟังกันเลย กระต่ายน้อย งั้นพี่หมีเรามาช่วยพวกเขากันเถอะ พี่หมี ได้สิจ๊ะ แต่การซ่อมสะพานนี้ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกคนเลยนะจ๊ะ พี่หมีหยิบแผนที่ออกมาจากกระเป๋าผ้า กล่องวิเศษส่งแสงสีทองนำทาง และพาทั้งสองเดินลึกเข้าไปในใจกลางหมู่บ้าน ด่านที่หนึ่งฟังกันและกัน เสียงกระรอกพูดทับเสียงม้า เสียงนกพูดทับเสียงช้าง กลายเป็นความสับสนวุ่นวาย
กระต่ายน้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลองฟังกันทีละคนดีไหมคะ ถ้าเราไม่ฟังกัน เราก็จะไม่รู้ว่าใครถนัดอะไร
ใช่แล้วจ้ะ เดี๋ยวมาลองตั้งวงพูดคุยทีละตัว เริ่มจากช้างก่อนนะ แล้วเราจะเขียนแผนงานลงบนผ้าใบใหญ่ตรงนี้ ทุกตัวค่อยๆเงียบลง และเริ่มฟังเสียงของกันและกันอย่างตั้งใจ เมื่อได้พูดได้ฟัง ความเข้าใจก็ค่อยๆเกิดขึ้น เสียงดังวุ่นวายกลับกลายเป็นเสียงหัวเราะเบาๆ นกน้อย น้ำเสียงตื่นเต้น โอ้ ถ้ากระแตส่งของเร็วได้ ฉันจะบินดูเส้นทางให้ กระแต พูดเสริม ดีเลย แล้วม้าก็ใช้เท้าช่วยตอกไม้ได้นะ และเมื่อทุกตัวได้รู้หน้าที่ของกันและกัน การวางแผนก็พร้อมสำหรับด่านถัดไป ด่านที่ 2 แบ่งหน้าที่ตามความถนัด พี่หมีเขียนชื่อแต่ละตัวลงบนแผนงาน แล้วชี้ไปที่ไม้ เครื่องมือ และพื้นที่ที่ต้องใช้ พี่หมี ช้างแบกไม้ กระแตวิ่งส่งของ ม้าช่วยตอกตะปู และนกคอยดูทางจากด้านบน ทุกคนมีหน้าที่สำคัญหมดเลยนะจ๊ะ กระต่ายน้อย พี่หมีดูสิ พอทุกคนรู้หน้าที่ของตัวเอง ทุกอย่างก็เร็วขึ้นเยอะเลย พี่หมี นั่นแหละจ้า ความร่วมมือมันเริ่มจากการรู้ว่าตัวเองทำอะไรได้ดี และช่วยเหลือกันในสิ่งที่เราทำได้ เสียงเคาะตะปู เสียงไม้กระทบกัน และเสียงหัวเราะเริ่มดังก้องป่าอีกครั้ง แต่แล้วก้อนเมฆสีเทาก็ค่อยๆปรากฏขึ้นบนฟ้า ด่านที่ 3 ช่วยกันเมื่อเจอปัญหา ฝนตกหนักกลางวัน ลมแรง สะพานลื่น อุปกรณ์บางอย่างพัง นกน้อย พูด อุปกรณ์เปียกหมดเลย แล้วเราจะทำไงดี ฝนตกหนักลงมา ราวกับจะทดสอบความตั้งใจของทุกคน ลมพัดแรงจนผ้าคลุมปลิวว่อน กระต่ายน้อย อย่าเพิ่งตกใจนะ กระต่ายน้อยกับกระแตจะไปหาฟางแห้ง พี่หมี พี่จะพากลุ่มช้างไปช่วยกันทำร่มไม้ ใช้ใบตองบังฝนให้ทุกคน แม้สายฝนจะหนักเพียงใด ไม่มีตัวใดหนีหาย ทุกตัวอยู่เคียงข้างกัน และแบ่งหน้าที่กันแก้ปัญหาอย่างไม่ย่อท้อ และในที่สุด เมื่อฟ้าเริ่มโปร่ง ท้องฟ้าค่อยๆสว่าง เสียงนกร้องอีกครั้ง สะพานไม้ที่แข็งแรงและสวยงาม ก็ค่อยๆปรากฏขึ้นอย่างสมบูรณ์ พี่หมี สะพานนี้ไม่ได้สร้างจากไม้เท่านั้นนะจ๊ะเด็กๆ แต่สร้างจากใจที่พร้อมจะช่วยเหลือกันต่างหาก
กระต่ายน้อยวันนี้ กระต่ายน้อยเรียนรู้ว่า ถ้าเราร่วมมือกัน แม้เรื่องยากแค่ไหน เราก็ทำสำเร็จได้
และเมื่อภารกิจจบลง กล่องวิเศษก็ค่อยๆ พาพี่หมีและกระต่ายน้อยกลับบ้าน พร้อมหัวใจที่เต็มไปด้วยคำว่า เราทำด้วยกัน ฝันดีนะเด็กดี แล้วพบกันใหม่ในการผจญภัยครั้งต่อไป